สวัสดีค่ะ เจอส้มอีกแล้วนะคะ Beauty by Orangina ค่ะ วันนี้นะคะก็เห็นถุงเรียบร้อยนะคะ ว่าเราจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะจาก EVEANDBOY นะคะ สาขาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ The Mall งามวงวานค่ะ เอาละค่ะ ก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะคะ เริ่มเลยนะคะ ว่าส้มไปช็อปอะไรกันมานะคะทาดาอย่างแรกนะคะ ทุกครั้งที่แบบ EVEANDBOY เปิดช็อปใหม่ส้มต้องไปสอยสำลี aime มาทุกครั้ง เพราะว่าส้มใช้ตลอดส้มชอบมากๆตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะ เป็นตัวที่ส้มเอาไว้ใช้ เช็ดคราบเมคอัพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใช้ดีมากๆ เพราะว่าสำลีของเขาอันนี้นะคะ มันจะแบบไม่เป็นขุยแบบเป็นขนๆเป็นเส้นใยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ ก็เลยสอยมา2ถุงเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะของ b f e s t a นะ ตัวนี้มันจะเป็น cleansing sheet Oil in นั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นแผ่นเช็ดหน้านะคะ ที่เขาจะมีส่วนผสมของน้ำมันด้วยนะคะ ก็ข้อดีของตัวนี้ที่ส้มชอบมากกว่าตัวที่เป็นแบบสูตรสีฟ้าสูตรสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแผ่นเนี้ยมันสามารถที่จะเช็ดคราบเมคอัพที่แบบกันน้ำได้นั่นเองนะคะ เพราะมันมี oil ผสมด้วยนะคะ อย่างเช่นบริเวณรอบดวงตานะที่เราใช้มาสคาร่าเอยอายไลเนอร์ที่เป็นสูตรกันน้ำตัวนี้เนี่ยมันเช็ดได้สะอาดนะคะ รวมถึงพวกลิป matte ต่างๆ lip tint ที่มันติดแน่นๆอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือเช็ดได้สะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็สะดวกพกพานั่นเองค่ะ เวลาส้มเดินทางไปเนี่ยส้มจะชอบใช้ลักษณะที่เป็นแบบ cleansing sheet แบบนี้นะคะ ก็นี่เลย ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่เคยใช้เลยนะคะ ทุกคนจะเป็นของแบรนด์ Dr. Tang นั่นเองนะคะ จะเป็น Smart Floss นะที่เขาบอกว่ามันจะช่วยขจัดคราบสิ่งตกค้างนะคะ ตามร่องฟันของเราเนี่ยได้ดีมากถึง 55% เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีความนุ่มอ่อนโยนต่อเหงือกของเราด้วยนั่นเองนะคะส้มเห็นมันมีหลายสีมากๆเลยแต่ว่าชอบสีชมพูก็เลยเอาสีชมพูมานั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นถุงนี้นะคะทุกคน เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยละกันเนาะ อันนี้จะเป็นหวีแปรงนะคะ ส้มจะเอาไว้ไดเอาผมหน้าม้าส้มนี่แหละนะคะ เพราะว่าปกติที่ส้มมีมันจะเป็นแบบซี่ห่างๆอะไรเงี้ย ก็เลยไปเห็นอันเนี้ยมันจะเป็นแบบซี่เล็กๆซ้อนๆกันอยู่ ซึ่งเวลาเราเอามาม้วนผมที่เป็นแบบผมหน้าม้าอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ผมอะงุ้มง่ายขึ้นเวลาเราใช้แปรงลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่ายี่ห้อนี้ส้มยังไม่เคยใช้นะคะ ของ Armando Caruso Milan นะคะ ก็เดี๋ยวเอามาลองใช้ดูนะคะอันนี้ ถัดมานะคะก็จะเป็นของแบรนด์ Huxley นั่นเองนะคะ นี่เขาแบบมาเป็นถุงให้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเซตโปรโมชั่นค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้คือสิ่งที่ซื้อมานะคะ ก็คือ eye cream นะคะ แต่ว่าเขาแถมเซตมินิอันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งมีหลายอย่างมากๆเลยทั้งแบบ cleansing oil นะคะ แล้วก็มีตัว cleansing foam นะคะ แล้วก็จะมีตัว essence ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแบบซอง sachet ที่เป็นครีมด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น eye cream นะคะ เพิ่งได้รางวัลAllure Beauty นะคะ เป็น best ของ eye cream นั่นเองนะคะ ของปี 2020 นะคะ แล้วก็พี่โบมัมมี่โบวีนะคะ ก็บอกว่าเฮ้ยแบบ texture มันดีมากใช้แล้วคือตาชุ่มดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยเอามาลองดูนั่นเองนะคะ ทุกคนส้มก็ยังไม่เคยใช้ตัวนี้ของทางแบรนด์นี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องเอามาลองดูนะคะว่า มันจะดีสมกับที่เขาได้รางวัล Allure Beauty หรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็น lipstick นะคะ เป็นของแบรนด์ espoire นะคะ ก็เพิ่งได้รางวัลเหมือนกันนะคะ เขาได้รางวัลตัว lipstick ที่เป็นสี coral นะคะ แบบดีที่สุดของปี 2020 นะคะ จะชื่อสีว่า lalala นั่นเองนะคะ นี่ตัวลิปนะคะมันจะเป็นลักษณะเนื้อ velvet หน่อยนะคะ ทุกคนสีออกส้มเลยสีสวยมากๆเลยนะคะสำหรับลิปตัวนี้นะคะส้มก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยคนปากแห้งอย่างเราอะใช้แล้วจะรอดไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปลองก่อนนะคะ ว่ามันโอเคไหมนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะส้มก็ยังวนเวียนกับ Allure Beauty อยู่นั่นเองนะคะ ตัวนี้เพิ่งได้รางวัล Best 2020 มาด้วยนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว madecera Cream นะคะ Fresh Clearing Ampoule นะคะ เป็นของแบรนด์ skinrx lab นั่นเองนะคะ ก็ส้มว่าหลายคนน่าจะเห็นกันบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ลักษณะจะเป็นน้ำแอมพูสีเขียวอ่อนๆ ใสๆแบบนี้นั่นเองนะคะอ๋อส้มลืมบอกไปว่าส้มเห็นของปลอมค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงละกันนะคะ ก็วิธีสังเกตนะคะ เขาจะมีสติกเกอร์อันนี้นะ ถ้านำเข้าถูกต้องนะคะแล้วก็แบบเป็นของแท้จะมีสติกเกอร์บาร์โค้ดอันนี้อยู่นะคะยังก็ลองดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ส้มขอไปลองดูก่อนนะคะ ว่าใช้แล้วโอเคไหมนะคะ แล้วก็ของแบรนด์ skinrx Lab นะคะ ส้มสอยมาเพิ่มอีกหลายตัวเหมือนกันค่ะทุกคนดูสิ เพราะว่ากะว่าจะเอามาทำคลิปรีวิวแบบว่าทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นอกจากตัวนี้นะคะที่เป็นแอมพูนะคะ ก็ยังมีแอมพูอีกสูตรหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวที่แบบช่วยทำให้ผิวแข็งแรงแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะตัวแอมพูเนื้อขุ่นๆสีขาวๆนั่นเองนะคะ ที่เพิ่งออกมาพร้อมๆกันเลยนะ แล้วก็อันนี้ส้มใส่มาเพิ่มส้มชอบมาร์กหน้าเขามากเลยค่ะทุกคนมาร์กหน้าเขาใช้ดีมากๆเลยนะคะ EVEANDBOY ก็มีขาย แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว My Whip Cleanser นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น cleanser ทำความสะอาดผิวนะคะ คือตัวนี้มองว่ามันเป็นโฟมล้างหน้าค่ะทุกคน อารมณ์แบบวิปโฟมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น Sleeping Mask นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นลายเดียวกันเลยนะคะนี่นะคะ ซึ่งตัวครีมนะคะ ตัว madecera Cream ส้มเคยรีวิวเอาไว้แล้วนะคะ ส้มขึ้นลิงก์ไว้แถบตรงนี้ให้นะคะ ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ แต่ว่า ทั้งหมดนี้เดี๋ยวส้มจะเอามารีวิวอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกตัวเลยแล้วกันขอไปลองใช้ดูก่อนนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวโทนเนอร์พี่จุนนะคะ ที่น้องๆ Twitter เนี่ยโหฮิตกันมากเลย แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่ามันใช้ดีด้วยนั่นเองนะคะส้มเองก็แบบเอ๊ะลังเลจะซื้อขวดใหญ่มาดีไหมเพราะมันมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะส้มก็เลยแบบเฮ้ยมันมีไซส์แบบ 40 ml ด้วยนะคะ ก็เลยเอาไซส์เล็กมาลองดูก่อนนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Heart Leaf Soothing Toner ของแบรนด์แอนนวลเองนะคะ ก็คือจะเป็นโทนเนอร์ที่ช่วยปรับสภาพผิว แล้วก็ทำให้ผิวอะมีความแข็งแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลดอาการการเกิดสิวหรือว่าแบบช่วยทำให้แบบพวกผิวที่มีแบบรอยจ้ำแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการแพ้ระคายเคืองประมาณนั้นเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใช้ดีไหมนะคะ เดี๋ยวขอไปลองดูก่อนนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นแบรนด์เกาหลีอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Bill Star นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น cushion นะคะที่ส้มมองว่ามันเก๋ตรงนี้ค่ะ มันเป็น Cica Recipe Serum Cushion ก็คือจะเป็น cushion ที่เหมาะกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายรวมไปถึงคนที่เป็นสิวง่ายด้วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็น cushion นะคะที่มีสารกันแดด SPF 50 บวก PA 4 บวกเลยนะคะ ช่วยปกปิดริ้วรอยนะคะ ให้เรียบเนียนเป็นธรรมชาตินะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ช่วยดูแลแล้วก็ปกป้องผิวที่บอบบางนะคะ ด้วยสารสกัดใบบัวบกนะคะ หรือซิก้านั่นเองนะคะ ก็จะเหมาะกับทุกสภาพผิวรวมถึงผิวบอบบางแพ้ง่าย แล้วก็เป็นสิวง่ายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะก็จะเอาไปใช้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวไงเอามารีวิวทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ และนั่นก็คือของที่ช็อปมานะคะ แต่ว่าก็ได้ของจากทางแบรนด์ที่เขาให้มาลองด้วย ซึ่งส้มแบบไปยืนอ่านดูแล้วส้มก็ยังแบบเอ๊ะเราไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้ก็ยังลังเลลังเลอยู่นะคะ แต่ว่าทางแบรนด์ให้มาพอดีนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ซื้อต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่ามากิซากินะคะ ชื่อมีความญี่ปุ่นแต่จริงๆเป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น One Care Scalp Shampoo ค่ะทุกคนเป็นแชมพูที่ช่วยลดอาการคันนะคะขจัดรังแคแล้วก็สิ่งอุดตันที่อยู่บนหนังศีรษะนะคะ ข้อดีคือมันจะไม่มีซิลิโคนแล้วก็ไม่มีพาราเบนนั่นเองนะคะ ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบขวดใสๆสีส้มแบบนี้นะคะแล้วก็เขาแนะนำให้ใช้คู่กับตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นมากิซากิ One Care Deep Clean Scaler นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ทำความสะอาดหนังศีรษะอย่างล้ำลึกก่อนการสระผมนะคะ เพื่อปรับสภาพของหนังศีรษะด้วยการผลัดเซลล์ เสื่อมสภาพและสารเคมีตกค้างออกไปนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มโปรตีนแล้วก็วิตามินให้แก่เส้นผมและหนังศีรษะนั่นเองนะคะคือตัวนี้เขาบอกว่าเราต้องทำให้ผมเปียกน้ำก่อนนะคะแล้วก็เอาตัวนี้ค่ะบีบใส่หนังศีรษะนะคะแล้วก็นวดเบาๆทิ้งไว้ 1-3 นาทีนะคะแล้วก็ล้างออกแล้วก็ทำความสะอาดต่อด้วยแชมพูตัวนี้นั่นเองนะคะเขาแนะนำว่าให้ใช้คู่กันนั่นเองนะคะก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องของแบบ ใครที่แบบมีอาการคันหนังศีรษะหนังศีรษะแห้งเป็นรังแคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็เหมือนเป็นตัวที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะด้วยนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวยังไงต้องขอเอาไปลองใช้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนึงนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นของแบรนด์ Kaira นะคะเป็น Makeup Remover สำหรับ Sensitive Skin นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น Makeup Remover นะคะที่รวมเอา Makeup Remover กับกระดาษเช็ดหน้านะคะไว้ในหนึ่งเดียวใช้แล้วผิวจะกระจ่างใสขึ้นนุ่มนวลขึ้นนะคะแล้วก็ปราศจากแอลกอฮอล์นะคะสะดวกพกพาเวลาท่องเที่ยวนั่นเองนะคะอารมณ์เหมือน เม็ดมาร์กอะค่ะที่มันอยู่ข้างในนี้นะคะแล้วก็เวลาใช้ก็คือแบบว่าดันตรงนี้ลงนะคะแล้วก็ตัว remover มันก็จะซึมเข้าสู่ตัวเม็ดมาร์กอันนี้นะคะแล้วเราก็รอให้มันแบบดูดซับเต็มที่แล้วก็เอามาเช็ดหน้านั่นเองนะคะมันก็จะเป็นแบบกระดาษอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เก๋ดีนะไม่เคยใช้เหมือนกันน่าลองน่าลองเดี๋ยวต้องเอามาลองใช้ดูอีกทีนะคะ โอเคค่ะนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่ส้มไปช็อปมาจาก EVEANDBOY นะคะสาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานนั่นเองค่ะก็ถ้าใครบ้านอยู่แถวละแวกนั้นนะคะก็ไปช็อปได้เลยนะคะแบบตอนนี้ก็คือแบบว่าสะดวกในการช้อปปิ้งมากขึ้นนะคะไม่ต้องเดินทางเข้ามาในเมืองเพื่อมาช็อป EVEANDBOY นะคะตอนนี้เดอะมอลล์งามวงศ์วานก็มีช็อปเรียบร้อยแล้วนะคะก็วันนี้นะคะส้มก็เลยเอามาเปิดถุงให้ทุกคนได้ดูคร่าวๆนั่นเองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงแต่ละตัวเนี่ยส้มขอเอาไปลองใช้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาเอามารีวิวทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ตรงนี้ให้ส้มด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในการติดตามคลิปใหม่ๆของส้มนั่นเองค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าค่ะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
터질 듯한 네 안도 아무 말도 하지 마.